ไอ้บ้า
มึงไง
ไอ้สาวน่ารักยังทำเกินไปน่ารักแบบเธอจะไปหาที่ไหนคอยจีบมองแต่ฉันว่ามันคงไม่เกินใจเธอนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครคล้าย
โตโตโต โตโตโต โตโตโตน่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครคล้าย
ไม่มีใครคล้ายน่ารักแบบเธอจะที่ไหนล่ะเดินมาที่ใจหายขาวมวยแบบเธอจะที่ไหนอีก
ทำรักแบบว่าอยากจะทักเธอ ขาวสูงเล็กแต่ไม่เคยจะพบเจอ หุ่นเธอที่โอมา ทำฉันนั้นโคมา
เธอน่ารักสดใสซะเหลือเกินยอมให้ตลอดจนฉันไม่เหลือเกินเรื่องจริงใครเขาบอกว่าชอบโชนเธอน่ารักจริง
ไอ้เต้าน่ารักเธอยังทำเกินไปน่ารักอย่างเธอจะไปหาที่ไหนขอให้จีวอนหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจต้องนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครคล้าย
ตาโอตาโอตาโอ ตาโอตาโอตาโอ ตาโอตาโอตาโอน่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครคล้าย
ฉันไม่เจ้าชู้หรอก ชอบเธอตอนใน TikTok ไม่อยากให้เรื่องมาพลิกล็อกไม่ฉันคิดไม่เธอจะไม่คิดหรอกฉันน่ารักไม่มีคำอธิบายฉันไม่ต้องพูดมาอภิปรายต้องเป็นพระจะทายาใจฉันหลงมาความสูงมันแทงตา ชีวิตจริงฉันจะไม่หาก่อนจะไม่ต้องกลัวจะไม่ดูขาอ่อนถ้าผู้ชายมันเยอะเกินบอกมันไปเลยว่าลาก่อนทำเกินไปน่ารักอย่างเธอจะไปหาที่ไหนขอให้จีบอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตลอดแบบเธอชัวร์ไม่มีใครคล้ายตาโอตาโอตาโอ ตาโอตาโอตาโอ ตาโอตาโอตาโอน่ารักแบบเธอชัวร์ไม่มีใครคล้าย ไหน ขอฟังเสียงไอ้ต้าหน่อยได้ไหมครับ ไปยังไงอ่ะเขามากันสี่คน
เฮ้ยสวัสดีครับท่านพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้บ่าวสวัสดีครับ
อ๋อ ไอ้เต้าน่ารักนี่มันน่ารักจริงๆเลยนะฮะ
โอ้ยพี่ก็คนหล่อมานะ
โอ้คุณไม่เบาเลยนะรูดเสาเนี่ยโคตรเซ็กซี่เลยผู้บ่าวหยดน้ำตา
ถาม
ขาไม้ขาไม้ลูกขาไม้ขาไม้
เป็นไงบ้าง
พักหายใจบ้าง ยังไงครับเพื่อน
ทำไมฮะทำไมเลือกเพลงนี้ถามหน่อย
ก็คือ
ใครเป็นคนเลือก
ผมจะบอกนะครับว่าใส่ที่เลือกเพลงไอ้ต้าคงต้องถามจุงอาเชนนะครับ ทำไมเพื่อน ทำไมกัน
คือเขาบอกว่าให้หาเพลง ให้เหมาะสมกับแก๊งเจรดา
ครับ ครับผม
ซึ่งตอนแรกเป็นเพลง พี่ไม่มีลุยวิตตอง
เดี๋ยวนะคำว่าจรดานี่มาจากไหนฮะ
คือเอ้าพี่ไม่มีชื่อกลุ่มเหรอเราสี่คนมีชื่อกลุ่มนะ ชื่อกลุ่ม ชื่อกลุ่มอะไรใช่
ของผมนี่อะไรนะ
อะไรฮะชื่อกลุ่มชื่อกลุ่ม
ผงอะไรผงอะไรผงน้ำนม
ผมน้ำนมผมชื่อผมน้ำนม
ใช่
มีอะไรหรือเปล่าครับ ขอโทษครับขอโทษครับต่อเลยครับ
อันนี้เป็นความน่ารักไอ้เต้าน่ารักแบบโอ้โห colorful มากส่วนของเราก็ไม่ยอมแพ้ ตอนนั้นเป็น feel แบบว่า mash up กันระหว่างกับโหดิบเถื่อนแล้วก็บวกกับความเซ็กซี่เบาๆ
อย่างเงี้ยจากคนที่ถนัดไป4EVE ได้ไง
ถามเลยค่ะ
อ่ะ
My brother from Japan
หนูนั่นแหละ คนที่เป็นคนเลือกเพลงหยดน้ำตามาก็คือข้าวตังอยากถามข้าวตังว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
จริงๆ
โอนิจัง
เป็นอะไรอ่ะ
พอดีเขาตูนเขามีเรื่องเล่าด้วยไงแต่ว่าในเพลงเล่นไม่ทัน
โอเค
เอาก็จริงๆแล้วอะอยากจะเล่นกับขาไมค์ครับคือเพลงหยดน้ำตาเรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็แบบพอเราเห็น4EVE อยู่ในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วเขาใช้ขาไมค์เล่นกับขาไมค์มันมีความสวยงาม ใช่ก็เลยอยากลองเอามาทำดูบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นคุณจุงอาเชน
อันนั้นไม่ใช่หยดน้ำตาครับอันนั้นหยดน้ำเกลือ
มึงนี่สร้างตำนานกันนะเนี่ยเห็นหน้าแอ๊กๆอย่างนี้นี่โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับผมก็นั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่อยากจะเอาเพลงนี้แล้วก็ มิกซิลก็เสนอมาว่า อยากได้เพลงที่มันขัด mood กัน
ใช่คือเรารู้สึกว่าคือผมเป็นคนชอบฟังเพลงร็อกมากอย่าง feel แฟนฟันรอบที่แล้วเนี่ยผมก็เลือกเพลงของไททศมิตรมารอบนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ยวงร็อกในตำนานของไทยเราก็เป็นบอดี้สแลมก็เลยเลือกเป็น เพื่อชีวิต
ชีวิตเป็นของเราเป็นของเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันหนักแหละ
เราแกเอาใหม่
หยดน้ำตา
โอเคก็คือสลับเพลงเรียบร้อยแล้ว
ปอนมึง ปอนต้องใช้มึงปอนต้องใช้พูดเป็นไมค์ไว้ปอน
ใช้ไมค์
มันทำไงพี่ท่านนี้
อะไร
หยด หยดลงไงลงไง
หยดหยดน้ำ
หยดน้ำ
หยดน้
น้ำตา
ต้องชี้ตาด้วย
ช้า
ช้า ลง ลอยได้ลอยลอยได้ไหม
โอ้โห
เอานะแกจะสอนกันทั้งเพลงเลยไหม
โอเคข้าวตังเป็นไงบ้างเอ้ยข้าวตังเฟิร์สคุณมีความมีส่วนร่วม คิดเพลงบ้างไหมฮะ
พี่ตอบ
อยากรู้ว่าคุณมีความแบบมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเพลงนี้
หนักใจเลยอย่างนั้น
ขอโทษนะ
แก
ได้เจ้า
อ๋อเรารักกัน
ฉันรอเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เหยียบเท้า
ครับ
จริงๆอย่างที่บอกไปว่าเราทำโชว์4คนทีนี้เราก็เลยแบ่งสองสองกันว่าคู่หนึ่งช่วยคิดคนละเพลงเพราะว่าอยากได้เป็นเพลง mash up ด้วยแล้วก็เราก็เลยเลือกเป็นหยดน้ำตาเพราะว่าเขาตังเขามี ความคิดตั้งต้นว่าเขาอยากจะเล่นกับขาไม้เราก็เลยเลือกอ่ะตามใจเพื่อนให้เลือกหยดน้ำตาไป
พี่นี่มีแต่น้ำตานะเปิดมาก็ยิ้มทั้งน้ำตานี่ก็หยดน้ำตาตอนร้องยิ้มทั้งน้ำตาน้ำตาก็มาด้วย
ขอโทษนะเราเป็น sad boy sad boy สุด
จริงๆก็เพิ่งมาคิดเมื่อวานว่าเฮ้ยเพลงแรกเราเป็นยิ้มทั้งน้ำตานี่หว่ามันก็เศร้าแล้วพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปประมาณ10 กว่าเพลง
เป็นหยดน้ำตา
น้ำตา
แต่ผมว่าตอนนี้เราทั้งหมดกี่คนนะ1 2 3 4
8 8ครับ
8 คนครับหัวเราะทั้งน้ำตา
หัวเราะทั้งน้ำตาเลยเหรอ ตอนนี้ผมน้ำตาจะมาเนี่ยผมพี่ไม่หา
เขียว
เราต้องหา entertain นะคนน้องถอนออก
โอเค
เนี่ยทั้ง10กี่คนนะ8 16 คน แก่สุดแล้ว ลองมาเป็นหมอจิน ใช่ไหม30แล้วเนี่ย
อย่าหันมาสิ
23เอง
25
แก โอเคถือว่าเป็นการเจอกันที่ดีนี่เป็นน่ารักก็เป็นคือแบบว่าเข้มแข็งแล้วอ่อนโยนนะฮะ
แต่จริงๆคุณทุกคนเคยขึ้น Feel Fan Fun ด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่เฮ้ย Family
นะ
Family
แต่ Family
Yes
Family
ขอแบบไทย accent นะ
Family
นี่ไง
Family
English accent
อ่ะ
English accent
English accent นะ Family Family yeah
อยากก็คือปีที่แล้วป่ะ
ใช่
เราได้มีคอนเสิร์ตชื่อว่า Feel
Fan Fun Epic Concert
คอนเสิร์ตก็ ทางนั้นก็คือเราเต็มที่กันมากนะแต่ครั้งนี้ก็เราก็เต็มที่เหมือนกันแล้วก็มีน้องใหม่ด้วยนี่เปิดเข้าตา
โอ้
ไม่ธรรมดาจริง
ผมขอเข้าแกงด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ยินดีต้อนรับครับ
ตัดแบบเวอร์
เราใช้พวกเราใช้พวก
แต่วันนี้เราต้องมาด้วยกัน8คนเป็นพันธมิตร
ใช่
บอกว่า8คนก่อนเขาบอกกันแล้วว่าเขาเป็นพันธมิตรกัน
อันนี้พันธมัต
พันธมัตเท่
โอเค
ผมตกช้าไปบ้าง
คนถอนงอก
ขอโทษทีผม
ได้
ดีเลยหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โอเค อ่ะยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้เขาหรอกเพราะว่าเราเป็นพันธมัตนะฮะ
พันธมิตร
ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันใช่ไหม เข้าใจไหม
เด็กๆก็ได้
สู้ไหมสู้ ขออีกรอบนึงสู้ไหมสู้ คนสู้เพื่อผมไหมครับสู้เพื่อน้องผมไหมฮะ
1 2 3สู้ไม่สู้
โอ้ โหเดี๋ยวพออ่านแป๊บ
มันถึงไหนแล้วตอนนี้มันถึงไหนแล้ว
นี่
อ๋อครับ
เรามีโชว์ที่ทำออกมาเป็นโชว์พันธมิตรกันแล้วต่อไปเนี่ยเราอยากให้ ไปไม่เป็นเลย แป๊บนึง เพื่อน ตามคุณแล้ว
ก็คือ part ตรงนี้ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้าสู่ part ต่อไปครับซึ่งเป็น part การประลองหรือ part battle กันนั่นเองครับผม
นี่เนี่ย เป๊ะจริงๆเว้ย
จออยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย
เป๊ะเลย
โอเค เดี๋ยวเรา ทั้ง6คนเนี่ย ก็รอแก้อยู่นี่ไง
โทษทีผมตกช้าอีกแล้ว
เราขอเวลาทั้ง8คนไปขอพูดอะไร
เรา ขอเวลาไปเตรียมโชว์กันถัดไปเลยครับ
ก็เตรียมโชว์ต้องเตรียมสมองด้วยตอนนี้